รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ย่านนี้มีของอร่อยกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมากินส้มตำส้มตำร้านเนี่ยนอกจากมีหลากหลายเมนูอร่อยแล้วราคาถูกแล้วยังมีความสนุกสนาน entertain นะครับจากพนักงานเสิร์ฟที่นี่ด้วยนะครับเพราะพนักงานเสิร์ฟที่นี่ถ้าคุณผู้ชมมานะโอ้โหปาดน้ำลายแน่นอนเพราะที่นี่คือร้านส้มตำแซ้บเวอร์ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สวัสดีพี่แองจี้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่เจอกันอยู่พักหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สวยเหมือนเดิม
โอเค
พี่แองจี้แนะนำหน่อยวันนี้มาออกรายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยตำแหน่งพี่แองจี้ในร้านส้มตำแซ้บเวอร์คือ
ผู้จัดการร้านค่ะ
ผู้จัดการร้านนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้
เพราะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน แล้วก็
เอกลักษณ์ของร้าน
สืบสานวัฒนธรรมอีสานเราผ้าไหมค่ะ
อ๋อเราแบบอนุรักษ์ประเพณีไทยที่นี่มีเด็กเสิร์ฟทั้งหมดกี่คนฮะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เกือบ สามสิบ กว่าคนค่ะ
เกือบสามสิบกว่าคนมีหลายคนบอกว่าร้านเนี่ยคนที่เสิร์ฟเนี่ยเป็นสาวประเภทสองทั้งนั้นเลย
ใช่ เพราะน้องๆรักสวยรักงาม และการบริการก็ entertain ลูกค้าได้ดีค่ะ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมาเกือบ สาม ปี
เห็นบอกว่านอกจากเรียกว่าเสิร์ฟนะฮะบริการลูกค้าแล้วมีโชว์ด้วยเหรอ
มีค่ะ มีเต้นโชว์ด้วย
อาหารที่นี่นะฮะก็เป็นอาหารในแนวภาคอีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แต่เห็นบอกว่าที่นี่มีเมนูใหม่ตลอดเวลา
ตำกระทงทอง
เออตำกระทงทองใช่ไหม
ค่ะก็ออกมาใหม่อีกค่ะ
ออกมาใหม่อีก
ตำหลวงพระบาง
โอ้ตำหลวงพระบางทีนี้พูดถึงราคาบ้างราคาที่นี่บอกว่าส้มตำเนี่ยราคาไม่ได้แพงเลย
แล้วก็ที่ ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเลยเริ่มต้นที่
สามสิบ บาท
สามสิบบาท
ค่ะ
แพงสุด
แพงสุดก็อยู่ประมาณ หกสิบ
แล้วรสชาติสั่งได้ไหมจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากหรือว่าตามมาตรฐาน
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้
ถ้า ถ้าไม่สั่งจะแซ่บเลยค่ะ
เออมาแล้วที่ร้าน
แซ้บเวอร์
มาแล้วครับนี่เป็นตัวอย่างนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมมาร้านเนี่ยในสารระบบส้มตำร้านนี้มีหมดแต่ว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ผมสั่งมาแล้วคุณผู้ชมอาจจะตกใจโอ้โหจานใหญ่ขนาดนี้ราคาแพงหรือเปล่าเนี่ยตำหลวงพระบางนี่นะฮะโอ้โหนี่เขาทำมาเพื่อรายการตี๋อ้วนชวนหิวโดยเฉพาะเลยมะละกอจะเป็นแผ่นนะเหมือนทางที่ประเทศลาวเขาทานกันแล้วก็จะมีมันปูจานนี้ห้าสิบบาทส่วนอันนี้ฮะตำกระทงทองนี่นะฮะก็จะมีตัวเห็ดไปทอดมีน้ำยำตัวนี้นะครับแค่เจ็ดสิบนี่ตำหนองคายห้าสิบโอ้โหแต่ละอย่างนี่ถูกๆทั้งนั้นเลยลืมบอกไปว่าแกงคั่วหอยขมห่อหมกทะเลปลาสองหน้าเกาเหลาทะเลอะไรเนี่ยร้านนี้นะครับเมนูที่เป็นครัวในเตาเนี่ยมีหมดเลยนะฮะเป็นแบบว่าเป็นจานก็สั่งได้นะครับวันนี้ขอชิมก่อนแล้วกันนะฮะเอานี่ดีกว่าตำหนองคายโอ้โหใส่เม็ดกระถิน อือหือนัวหลวงพระบางหลวงพระบางอันนี้เป็นมะละกอนะฮะเขาจะหั่นเป็นเส้นใหญ่แบบนี้อ่าแล้วก็มีมันปูมีน้ำปลาร้าหน่อย อือหืออร่อยมากอร่อยไม่พอห้าสิบบาทเองอ่ะอันนี้ครับน้ำยำเล็กน้อยจะเป็นเห็ดทอดนะฮะเห็ดทอดอันนี้ผมว่าเด็กๆชอบที่เหลือก็เป็นเกาเหลาทะเลนะครับแล้วก็ไม่แพงนะเนี่ยไม่ถึงร้อยบาทนะฮะเจ็ดสิบบาทเอง อือหือปลาสองหน้านะครับจะกินหน้าแห้งหรือหน้าเปียกก็แล้วแต่ คือผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านเขาเนี่ยนอกจาก entertain แล้วนะฮะให้ความบันเทิงท่านแล้วอาหารที่ขายเนี่ยก็ไม่ได้บวกราคาอะไรลงไปเลยเป็นราคาปกติถูกกว่าบางร้านด้วยอันนี้พูดตรงๆนะ อืมแวะมาได้นะครับวันนี้เราก็มีให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทานกันเลยสามสาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาขาแรกที่ไหนครับ
สาขาแรกเราอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองค่ะแยกสิบสองค่ะ
อ่าแล้วสาขาที่สองอยู่ที่
ลำสาลีค่ะ
อ่าสาขาที่สามตรงนี้อยู่ที่
ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองเหมือนกันนะคะอยู่แยกสามค่ะ
อ่าวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับ
ค่ะ
และอย่าลืมมานะครับร้านนี้ส้มตำแซ่บเวอร์ร่วมสนับสนุนโดยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งช่วงโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน
แซ่บเวอร์
โอ้ยวันนี้เนี่ยมาแถวตลาดมหาชัยเมืองใหม่แวะมาร้านเมืองใหม่เภสัชเนี่ยมาหาน้องปอนโดยเฉพาะเลยพี่ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลยช่วยหน่อยปอน
เอ๊ะดูอาการแล้วเนี่ยน่าจะกินยาทักสองวันนะครับเนี่ย
ฮะสองวันวันที่สามตายเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าพี่ตี๋อ้วนเนี่ยกินยาสองวันวันที่สามเนี่ยหาย
โอ้โหแล้วไปทำซะตกอกตกใจยังไม่ได้ให้มรดกหนี้กับใครเลยเนี่ยพูดตกใจแบบนี้ต้องมีร้านอาหารเลี้ยงปอบขวัญแล้วแถวนี้มีไหมอ่ะ
ร้านข้าวหน้าเป็ดละไมตรงด้านข้างร้านผมนี่เอง
อ๋ออร่อยใช่ไหม
อร่อยมากครับ
เราเลี้ยงเปล่าอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
แหมไม่มีปัญหาเบาใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่มีเกมเฮฮาปาจิงโกะกับโบตันลุ้น หนึ่งพัน บาทค่าอาหารลองเล่นดูไหม
ลองครับ
<laughs> กติกาง่ายๆนะครับเรามีลูกบินบอลจำนวนห้าสิบลูกนะครับถ้าเกิดว่าหยอดลงโลโก้โบตันมากสุดนะครับรับไป หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดลงช่องอื่นนะครับก็รับตามจำนวนไปเลยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เชิญเลยอาไปแล้วโอ้โหมีโอกาสมีโอกาสโอ้โหมีโอกาสโอ้โหดูแล้วนะครับได้ หนึ่งพัน บาทนะครับรับไปเลยครับ gift set พร้อมกับ หนึ่งพัน บาทแวะมาชิมได้นะครับร้านละไมนะครับมีทั้งข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะอยู่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ข้างร้านยาของเฮียนี่เองนะครับโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปีห้าแปดนะครับแจกน้ำใจให้เป็นล้านแจกไม่อั้นทุกเดือนเดือนละห้าสิบแปดรางวัลนะครับทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทองคำ ไอโฟน หก นะครับรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูกติกาได้หลังเบรกและเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ผู้โชคดีครั้งที่สองจะเป็นใครต้องติดตามนะครับ สนับสนุนโดยโชควิ่งชนคนโอเวอร์ตันปีห้าแปดแจกหนำใจให้เป็นล้าน